ตอนนี้อาจารย์ มหากาญจนพัฒน์เริ่ม จะพิจารณา ลูกน้องแล้วลูกน้องเข้ามาเต็มวัดเลย ตอนนี้ต้องจัดระเบียบ ให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทางไม่ควรจะมาอยู่กับพระใช่ไหม อาจารย์การเจอศึกหนักเลยปีนี้ ปีแรกก็ จัดเต็มเลยหิมะ ทุกปีมันไม่เยอะนะ เยอะเหมือนกันแต่ไม่เยอะขนาดนี้ ทางนู้นก็ท่านมหาพีกำลังจัดการอยู่ จัดเรียบเลยช่วยเทศบาลด้วย เทศบาลเขาก็มากองไว้หน้าวัดเรา
ทำถนนด้วยนะ ถนนหน้าวัดด้วยนะ
ถนนหน้าวัดด้วยเนี่ยจัดการให้เขาเรียบร้อยเลย อย่างว่าถ้าไม่ทำญาติโยมก็มาวัดไม่ได้ ก็เลยต้องทำ โอ้แต่ว่าทุกอย่างเปลี่ยนโฉมหน้าไปสวยงามเลย กลายเป็นดอกเห็ดหมดเลยทางโน้นก็เหมือนกัน กลายเป็นดอกเห็ดเลยเป็นเห็ดต่างดาวเลยอ่ะ